สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะครับ ทิมเบี้ยสูงริมเอาฤกษ์เอาชัย กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ส่งเม็ดขึ้นยืนประจำตำแหน่ง หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ ผูกพันกันเอาไว้ เปิดทางให้เรือผูกเรือสู้เรือจ้า รุกเอาทีเดินก่อน ต่อแลกละลายตัวหมาก ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า หลบตากดและไล่เรือไปในตัว เตรียมรุกก่อกวนเอาตัวใหญ่ขึ้นเสริม หลบหน่อยนะจะยังไม่อยากไปหวัน เบี้ยฟรีหวานหวาน เตรียมพร้อมรุมนะจ๊ะ ม้าดักทางหนี เรือรุกทีเดียวจนแล้วจ้า มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ ม้าลงบ่อรอจังหวะ เดินเม็ดให้ขุนยืนแทน ดำพลาดให้โคนสามารถเดินคร่อมสองมาได้ กินแลกเบี้ยจี้กินสองมาเช่นเดิม กันตารุกฆาตไว้ก่อนจ้า เรือไม่มีตาหนี คิดว่าปล่อยเอาสองม้าสู้เรือดีไหมแต่เล่นแบบสบายสบายดีกว่า เบี้ยหงายเล่นยากกว่าจะมารวมพวกหลายตาอยู่ หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ